สวัสดีครับผมนิชานะครับวงเตอร์วันนี้ครับผมอนุญาตปิดการขายหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดไซส์5ตันยี่ห้อ KOMATSU รุ่น PC 50 UU-2 นะครับหมายเลขรถ number NO 1623นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมพาท่านรับชมพร้อมกันไปกันเลย นะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ครับจัดส่งมอบไปแก่ลูกค้านะครับคืออุบลราชธานีนะครับคือลูกค้าท่านนี้เอาไปใช้งานเกี่ยวกับเพศงานส่วนตัวอาจจะมีงานพื้นที่ชุมชนด้วยนะครับซึ่งรถขนาดนี้นะครับถือว่าเป็นรถที่ใหญ่นะครับถ้าเป็นรถท้ายยาวท้ายยืดอาจจะเทอะทะนะครับในการใช้งานซึ่งลูกค้าเองก็เป็นลูกค้ามือใหม่ด้วยนะครับซึ่งรถตูดสั้นเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์ของมันด้วยแบบสไตล์ของมันด้วยการแบบใช้งานหรืออะไรเงี้ยมันจะมีกระทัดรัดมากเพราะว่าคือมันไม่ได้ใช้ประโยชน์พื้นที่ใช้สอยเนี่ยมากเกินไปนะครับซึ่งประมาณว่าตูดเนี่ยมันจะไม่ยื่นออกมานอกใบแท็กนะครับหรือไม่ล้นออกนอกใบแท็กเวลาเราหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับเกี่ยวว่าท้ายเนี่ยจะไปชนกับสิ่งกีดขวางหรือรถสัญจรมาอะไรเงี้ยหรือเปล่านะครับอันนี้คือข้อดีของมันแต่เรื่องอัตราในการซ่อมแซมก็อาจจะยากนิดนึงยากในที่นี้หมายถึงว่าคือ ปัจจงปัจแจอาจจะเข้าถึงยากไม่ใช่ว่าอะไรหายากไม่ใช่อย่างนั้นนะครับต้องเข้าใจเหตุผลตรงนี้ด้วยเพราะเนื่องจากว่ารถท้ายสั้นด้วยการแบบที่ มันย่นเข้าไปนะครับมันทำให้อุปกรณ์บางชนิดอ่ะมันต้องใช้ความสามารถในการถอดในการขันนิดนึงแค่นั้นไม่ใช่ว่าหาของยากหรืออะไรเลยผมว่าลูกค้าบางคนนะครับคือจะตีความหมายผิดมันก็เลยทำให้มาเหมือนมีดราม่าสำหรับสินค้ารายการนี้จริงๆไม่ใช่ก็เป็นเรื่องหนึ่งรายการที่ผมรู้สึกว่าชอบนะครับแล้วก็มีราคาที่ไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับอยู่ในหลักประมาณสัก 500,000 กว่า 600,000 กว่าแล้วแต่สำหรับสินค้ารายการนี้คือของเราก็จบในราคา 550,000 บาทเป็นรูปแบบหลังคาดั้งเดิมเนี่ยเป็นตู้เก่งแต่ลูกค้าเขาบอกไม่เอาอยากได้เป็นหลังคาเพื่อ save ในการประหยัดคือค่าใช้จ่ายในต้นทุนในการซื้อในครั้งนี้ก็เอาแค่ 550,000 พอเพราะว่ามีตู้มีอะไรมันก็ 600,000 กว่านะครับก็เลยมีการซื้อขายกันในระหว่างผมกับลูกค้านะครับก็มีการจัดส่งมาเรียบร้อยนะครับก็คือเดี๋ยวสินค้านะครับล็อกใหม่หรือชุดใหม่ของเรานะครับคืออาจจะเข้านะครับประมาณสักช่วงปลายเดือนนี้หรืออาจจะถ้ามันล่าช้าเกินไปก็อาจจะมาสักต้นเดือนหน้านะครับสินค้าล็อกใหม่เข้ามานะครับลูกค้าท่านเนี่ยได้เห็นสินค้าหรือยังไงครับสามารถติดต่อนะครับในช่องทางที่ผมลงไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอนุชานะครับมวยเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ
Kick.